เนื่องจากในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการลงตัวของร้อยชั้นนะครับ ไปถึงร้านชั้นที่ ร้อยห้าสิบนะครับ ในทีมของผมเนี่ยก็ทีมของผมยังอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ damage ก็ค่อนข้างที่ยังจะน้อยอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่เก่งมากนะครับทีมผม แต่ว่าตอนนี้คือผมอยากจะไปถึงชั้นที่ ร้อยห้าสิบ นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการเล่นแบบนี้นะเพื่อทำการไต่หอคอยไปเรื่อยๆตั้งแต่ชั้นแรกนะครับจนถึงชั้นสุดท้ายนะครับเพื่อให้เวลาเนี่ยของมันเยอะที่สุดนะครับ และตอนนี้นะผมคิดว่าน่าจะต้องทำการ restat นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการ restat ใหม่นะทุกคน ปึ้ง ผม restat ไปนะครับ แล้วก็จะทำการใส่เป็น speed นะครับ แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยเยอะเลยนะครับ ก็ตรงนี้ ร้อยห้าสิบ นะครับ ถึงเงาถึงตัวอะไรอย่างนี้นะครับ พอเวลาเคลียร์จะได้เคลียร์ไวๆนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการไต่หอคอยแบบชิวๆนะ ก็นี่ <laughs> วิธีการไต่ของผมนะครับ ก็ชิวๆประมาณนี้เลยนะทุกคน ตอนนี้นะครับ ก็คือผมว่ามันอาจจะทีมของผมมันไม่ค่อยโหดกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นทีมแบบของฝรั่งแบบโอ้โห damage โคตรเยอะนะครับทำกันโหดมากนะครับทำกันโหดมากทำโหดจริงโหดจังอะนะครับ ไป เอส เอ็กซ์ ดี แล้วอะคนค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ เหตุผลว่าทำไมผมต้องไปชั้นที่ ร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่ามีอยู่สองเรื่องนะครับ ผมต้องการเงาตัวของมาระนะครับ แล้วก็ตัวของฉายาใหม่หรือเปล่า อาจจะเก่าแล้ว <laughs> นะครับ ก็เป็นฉายาใหม่แล้วกันที่ผมยังไม่มีนะครับ ในชั้น ร้อยห้าสิบ นะ ซึ่งจะบวก damage เนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด เลยนะครับ คือบวกมาเยอะมากนะ เพราะว่าฉายาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ มันบวกแค่เท่าไหร่เองแค่ยี่สิบหกนะครับ บวกเลเวลแค่ยี่สิบหกนะครับ อันนู้นบวกยี่สิบแปด อืม แค่ฉายาก็กินขาดแล้วนี่ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงชั้นที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ นั่นก็คือชั้นของบารันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปต่อชั้นที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ร้อยยี่สิบห้า เพื่อไปหาตัวของโบรอสนะครับ ร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับ นั่นก็คือชั้นที่โบรอสอยู่นะ ผมตีทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ อืม แล้วไป เดี๋ยวเราไปต่อที่ชั้น ร้อยยี่สิบหก นะครับ คือตอนนี้ทีมของผมยังไหวอยู่นะ ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ทีมของผมนั้นก็ค่อนข้างที่จะเริ่มจุ่มแล้วนะครับ ขาดอีกประมาณเก้า เก้าชั้น แปดชั้นนะครับ ก็ทีมก็ยังจุ่มอยู่นะครับ เริ่มค่อนข้างที่จะจุ่มแล้ว แต่ว่าจุ่มไม่นานนะ ผมคิดว่าน่าจะนานอีกสัก สักแป๊บนะครับ น่าจะประมาณชั้น สี่สิบห้า เนี่ย ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ โอเค ในเมื่อมันเริ่มนานแล้วนะ ผมจะทำการกินตัวของ potion นะ ที่ผมดองมาไว้ไปเลยนะครับ กินไปสองขวดเลยนะครับ เพื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ก็หลังจากผมกิน potion ไปก็ทำให้เงาผมตีเร็วขึ้นอยู่นะ แบบว่าฆ่าได้ไวขึ้นอยู่ ก็ ก็โอเคนะครับ ยับต่อไปชั้น สี่สิบห้า นะครับ ก็เริ่ม เริ่มจุ่มนะครับ แต่ว่าจุ่มไม่นานนะ จุ่มไม่นาน ยังจุ่มไม่นาน หรือเปล่า ก็เริ่มนานแล้ว โอเค เดี๋ยวผมทำการใส่เป็น เอ่อ Shadow General นะครับ ตีไปทีละตัวเลย อ่าครับ ตอนนี้ก็ยังชั้นที่ ร้ อยสี่สิบหก แล้วนะ ขาดอีกประมาณ สี่ ชั้นนะครับ แต่ก็ยังไหวอยู่นะทุกคน เท่าที่ผมสังเกต ว่าไหวไหมก็พอได้นะครับ พอได้ เงาแต่ละตัวก็พอได้นะตีอ่ะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าใช้เป็นแบบ Shadow General นะครับ หรือว่าแยกตีอ่ะนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาให้เงาตีสักครู่นะครับ เพราะบางตัวเนี่ย damage ไม่ถึงเนาะ มาถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ การโจมตีของผมก็ยังคงเยอะอยู่นะ ก็ได้อยู่อ่ะ ยัง ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ของที่ผมมีนะ ก็จะเป็น relic อะไรประมาณนี้ ยังไม่ใช่ relic ใหม่นะทุกคน ก็เป็น relic เก่าๆละ นี่นะครับ เงาของผมเริ่มจุ่มตอนที่ชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ เหลืออีกประมาณอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสุดท้ายก็ไหวนะทุกคน อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในชั้นบนๆอีกสอง สองชั้นนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ไปตีนะ ก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ประมาณประมาณ สองร้อย คิว ไอ ดี นะ ประมาณนั้นนะครับ มัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ อะ เนี่ย มัน มันประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เนี่ย สองร้อย คิว ไอ ดี นะ ถ้าขึ้นไปชั้นข้างบนดีนะครับ อยากผ่านแบบชัวร์ๆก็เราจะต้อง damage ประมาณสัก สิบ คิว ไอ ดี นะครับ แล้วก็กินน้ำยา boost ขึ้นมาก็ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ค่อนข้างที่จะไวเลยนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เงาของผมเนี่ยค่อนข้างจะตีได้อยู่นะครับ ในชั้นนี้นะ มาดูว่าผมได้ฉายายังนะครับ นี่นะครับ ฉายาที่ผมต้องการนะ นั่นก็คือชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ เป็นฉายา เอ่อ ไต่หอคอยนะครับ ก็ใส่มาเลยนะครับ ก็บวกตัวของ weapon damage ด้วยนะครับ แล้วก็บวกตัวของเงา damage เงาด้วยนะครับ จากปกติผมโจมตีแค่ ยี่สิบห้า นะ ตอนนี้พุ่งขึ้นมาประมาณ สามสิบ คิว ไอ ดี นะครับ คือเยอะอยู่นะทุกคน เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของมาดาระเนี่ยผมจะติดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดเนี่ยผมอาจจะลอยชั้นใหม่นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมมันตีอยู่ในเวลาที่ สิบห้า นาที เอ้ย สิบสี่ นาฬิกานะครับ สิบสี่ สิบสี่ นาทีอ่ะ นั่นแหละนะครับ แล้วปราสาทร้อยชั้นมันเปิดใหม่นะครับ เท่ากับว่าผมสามารถ ผมสามารถวนได้ใหม่นะครับ ในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้า แต่ตอนนี้ผมจะได้หรือเปล่าครับ มาดาระ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ครับ ตอนนี้เลือดไหลเป็นน้ำ เลือดไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ตีครับ ตี ตีเข้าไปครับ มาได้ละ ได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้ และก็ไม่ติดนะครับ ผมปลุกไม่ติดนะทุกคน เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็ปลุกตัวของมาดาระติดนะครับ ในแรงของ จี เอ็ม นะทุกคน นี่ อย่างเท่เลยนะครับ ปลุกขึ้นมา สับมาดาระนะครับผม บับ เรียบร้อยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราปลุกนะครับ มันจะปลุกเป็นของแรง ยู จี เอ็ม นะ แต่ว่าทำไม ทำไมมันหลุดมาเป็นแรง เอ้ย แรง ยู จี เอ็ม นะ แต่ทำไมมันหลุดมาแรง จี เอ็ม ได้วะ มาดาระ ไม่นะ หลุดปะเนี่ย หลุด คิว ซี โอเค น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ อยู่ไหนวะ อยู่ล่างเลย นี่นะครับมาดาระ ครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะว่ามาดาระเนี่ย damage เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะทุกคน ก็เรามาดู damage ของ อันนี้นะครับ เอ่อ แล้วนะครับใน rank ugm plus นะทุกคน ก็ damage ก็จะอยู่ที่สามนะครับ คิว เอ ดี แล้วก็สามสอง คิว เอ ดี นะ ก็ผมว่ามันไงก็สูงกว่านะครับสามสองนะ อ่ามาดูตัวหนูนะครับ อ่ะเท่าประมาณเท่ากันนะครับแต่ผมว่า เอ่อ สามสองจุดหกแปด กับ สามสองจุดสองเก้า โอเคนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มาดาระเนี่ย ยังกากกว่านะครับแต่ว่าผมว่ามันหาง่ายกว่าหนูอีกนะครับซึ่ง damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเท่าๆกันนะโอเคผมจะลองวนใหม่นะครับจนกว่าจะได้ relic เอาล่ะนะครับทุกคน ผมตอนนี้นะครับก็ได้ทำการ ได้ relic แล้วเป็นเรียบร้อยนะครับเรื่องของเงาก็เคลียร์นะครับแต่ว่าอันนี้เรามาทำการอัพ relic กันดีกว่านั่นเองนะครับ relic ที่เพิ่งได้มาก็เป็น relic ถ้วยอันนี้นะครับที่บวกโอ้โห Shadow Level สามสิบเลยนะครับไปครับใส่เลยครับ เออไม่พอนะอะไรไม่พออะ relic ผมทำการแลกคอเสร็จสิ้นแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราทำการไหลต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับ relic เอ่อนี่นะครับ เอส เอส ปั๊ม N ครับ N พัด M อุ้ยไม่พอ อะไรนะครับผมก็จะเอา relic นะครับ rank M นะครับอันใหม่นี้เนี่ยนี่นะครับทุกคนเราก็จะทำการอัพตัวของ relic ใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะครับเป็น relic เพิ่ม damage นั่นเองนะครับปึ้งเป็น อ่านะครับมาเดี๋ยวเราทำการตีบวก damage อ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตีบวกตัวของ relic แค่เป็น rank J rank M พัดนั่นเองนะครับก็เป็น relic ที่เราเพิ่งได้มานะครับซึ่งบวก damage ตัวไม่ใช่ damage บวกเลเวลนะครับสี่สิบห้าเลเวลเลยนะโคตรดีนะครับของดีนะเฮีย เฮียต้องหานะทุกคนโอเคครับมาแล้วก็หามาเรียบร้อยนะครับปึ้งมาผมก็จะใส่เป็น ของชิ้นเซตพวกนี้นะครับเรามาดู damage กันนะครับว่า damage เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะทุกคนอ่ะทุกคนครับ damage ของผมพุ่งไปเก้าสิบ คิว ไอ ดี เลยนะครับเป็น damage ที่ เยอะมากนะครับเยอะ เยอะโคตรโคตรเยอะนะครับบอกเลยว่าเป็นการ เป็นการเพิ่ม damage ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแบบก้าวกระโดดเลยนะโอเคเดี๋ยวผมทำการมาสุ่มนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็หมดไปนี่เรียบร้อยนะครับสำหรับของก็ เออไม่ได้ตัวของ secret นะครับอืมถ้าได้มาแค่สีทองนะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเงาสำหรับเงาทีมผมนะครับก็ตีอยู่ที่เยอะมากนะครับโอเคมาดูว่า damage เท่านี้เราจะไปถึง wave อันนี้ได้หรือเปล่านะครับไปครับผม โอเคไม่ไหวนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ damage เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับอาจจะต้องไปทำทีมผมก็อาจจะต้องไปทำทีมใหม่นะครับเป็นทีมผมมาดาระอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม